ยูโร สองพันยี่สิบสี่ คืนนี้ เยอรมนีพบฮังการี วันนี้ผมและนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผลงานเยอรมนีนัดแรกถล่มสกอตแลนด์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่ฮังการีนัดแรกแพ้สวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อสาม โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันคือเกมเนชั่นลีกเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นฮังการีที่บุกมาเฉือนชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง ยูเลียน นาเกลมัน หากพาเยอรมนีชนะในเกมนี้ จะลอยลำเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันที น่าจะยึด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเหมือนในเกมนัดเปิดสนามที่ชนะสกอตแลนด์มาแบบขาดลอย ที่คายกุนโดกัน กัปตันทีมยังคงจะลงสนาม เชื่อมเกมแดนบนร่วมกับจามาล มูเซล่า Man of the Match ในเกมแรก และฟลอเรียน เวิร์ตดาวรุ่งจากเลเวอร์คูเซน โดยมีไคฮาแวร์ตยืนเป็นหน้าเป้า ฮังการีของเทรนเนอร์มาโก รอสซี่ เกมแรกแพ้มาแล้ว ทำให้สถานการณ์หลังชิดฝาต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น โดยมีโดมินิก สบอสไล กัปตันทีมวัย ยี่สิบสาม ปี ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ศึกยูโร นำทัพเช่นเดิม โดยจะเชื่อมเกมกับโรลัน ซันไล อยู่ข้างหลัง บานาบัส วาก้า ที่ยืนค้ำในแนวรุก เกมนี้แม้ฮังการีจะต้องการชัยชนะเพื่อความอยู่รอดในศึกยูโรต่อไป แต่เมื่อเทียบศักยภาพแล้วไม่น่าสู้ได้ โดยเฉพาะผู้เล่นแดนบนที่ยังไม่เฉียบคม ซึ่งนัดนี้หากมาโดนเร็ว ฮังการีอาจจะมีสภาพไม่ต่างกับสกอตแลนด์เช่นกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ